มาที่คู่นี้ดีกว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่จะท้องเมื่อไหร่จะมีข่าวดีนะคะ
ฮะ
แบบคู่รุ่นพี่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เรื่องของอายุนะคะ
ครับ
เรื่องของเวลาการแต่งงาน คราวนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณหนุ่มสุรวุฒิรวมถึงแฟนสาวคุณจ๊อบสุพนิตาค่ะ ค่ำนี้แล้วสินะ จะมีเมียเป็นของตัวเองสักทีตื่นเต้น
ฮะ
โคตระโคตระ
คุณอ่านอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> เขาเขียนอย่างนี้เลย
อ๋อ
เขาเขียนอย่างนี้ในไอ
ฮะ
จี ของเขาเขาบอกว่าเล่นแนวเขินทั้งวงการเลยละค่ะ เมื่อหนุ่มสุรวุฒิอดีตนักร้องและนักแสดงหนุ่มที่กำลังจะสละโสดกับสาวนอกวงการจ๊อบสุพนิตา หลังใช้คำว่ารักนะคะมานานถึง เก้า ปีเต็ม ก็ตัดสินใจเข้าพิธีสวมแหวนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะ แฮชแท็กหนุ่มจ๊อบ wedding ผุดขึ้นกลาง ไอ จี เพื่อย้ำว่าวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ดปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือวันที่เขาทั้งคู่จะกลายเป็นทองแผ่นเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะ ทีมข่าว True Inside ก็เดินทางไปที่ห้อง Great Room โรงแรม W Bangkok สาทรนะครับ ที่คู่บ่าวสาวเนี่ยจัดพิธีมงคลสมรส ท่ามกลางบรรยากาศหวานๆจากดอกกุหลาบยักษ์โทนสีชมพูนะฮะ ที่เตรียมมาต้อนรับครอบครัวทั้งสองฝ่ายและเพื่อนสนิทนะครับ อย่างยงธนากรและโก้บีมิกซ์ที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
จริงอ่ะฤกษ์เราแบบเออมหาฤกษ์คือเป็น ยี่สิบสาม มีนาคมอะค่ะแต่ว่าตอนทราบเรื่องคือแบบมันมีเวลาแค่ไม่ถึงเดือนที่จะจัดงานใหญ่ก็เลยได้แค่งานมั่นงานสวมแหวนค่ะ
ครับ แล้วก็เนี่ยฮะวันนี้ก็เป็นอีกเป็นฤกษ์
อีกอีกฤกษ์หนึ่งที่ดีเหมือนกันสำหรับคู่เรา
สำหรับอ่าฤกษ์ดีสำหรับการเลี้ยงฉลอง ก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วตื่นเต้นครับก็เลยก็เลยโพสต์ โพสต์ลงไปแบบนั้นนะครับก็จริงๆตื่นเต้นจริงๆนะบอกว่าจะมีเมียเป็นของตัวเองแล้ว
พี่หนุ่มเขาเป็นคน
เออ
รักครอบครัวเสมอต้นเสมอปลายค่ะดูแลจ๊อบดีมาก
เสมอต้นเสมอปลาย เขาน่ารักครับเขาเป็นธรรมชาติเขาชอบความเป็นธรรมชาติของเขาแล้วเขาก็รักครอบครัวครับรักพ่อแม่เขามาก
เน้นไปฮันนีมูนมากกว่าค่ะ <laughs> ส่วนส่วนลูกนี่ยังไม่ยังไม่ได้คิด
แต่ผมอยากได้ลูกสาว คือหลังจากเสร็จแล้วก็คงปล่อยตามธรรมชาติ ถ้ามีก็มี ถ้ายังไม่มีก็ก็ไม่มี
ขอแบบว่าได้อยู่ด้วยกันก่อนสักแป๊บนึงเพราะว่าเราคบกันมานานมากแต่ว่าเรา
อืม
เหมือนมีช่วงแกปห่างไปด้วยสองปีค่ะจะไปเรียนต่อแล้วก็
อืม
เราก็ไม่ใช่คู่ที่แบบว่ามีเวลาให้กันขนาดว่าพี่หนุ่มถ่ายละครเยอะเจ้าก็ทำงาน ฉะนั้นเรายังแทบจะไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบได้ไปเที่ยวไหนกันบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยก็อยากใช้เวลาแบบชีวิตคู่สามีภรรยาก่อน
อยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก่อน
ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ บอกแล้วเดือนนี้นี่มันเป็นเดือนแห่งการแต่งงาน
ถูกต้อง
อืม
<laughs> ก็คุณก็เป็นคนหนึ่งในนั้น